You got me all in my head. Every day with you is like a weekend. I try to quit, but truth is I don't want to. Yeah. It's 24/7.
เลื่อนผ่านมาเจอฟีดคลิปนี้คนดูเยอะมากเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าแพ้โรลออนแล้วก็มีวิธีการของเขานะคะ ก็คือซึ่งดูส่วนประกอบของสารที่ใช้อะมันน่ากลัวพอสมควร มันไม่ได้น่ากลัวหรอกถ้าผิวปกติ แต่ว่าถ้ามันกำลังแพ้อยู่แบบผื่นแดงคัน เกา เปิงอย่างเงี้ย เราจะไม่ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่มีส่วนประกอบของกรดผลไม้ AHA BHA หรือว่ากลุ่มผลัดเซลล์ผิวทั้งหลายทั้งแหล่เลยนะคะว่ามันจะยิ่งเปิง ผิวมันจะยิ่งแบบโอ้โห ไปกันใหญ่แดงเปิงไปเลยนะคะ ต้องห้ามใช้ก่อนนะคะ ต้องรักษาก่อน แล้วก็มีไอตัวสบู่ก้อนเนาะเป็นอันรู้กันไอก้อนสีส้มๆนั่นน่ะ อันนั้นน่ะก็เป็นสบู่ก้อนในกลุ่ม whitening ก็ผสมกลุ่มผลัดเซลล์ผิวเหมือนกัน ซึ่งก็จะทำให้ยิ่งผิวแห้งและลอกคันมากกว่าเดิมนะคะ ในระหว่างที่เกิดผื่น ดังนั้นสำหรับคนที่แพ้โรลออน แพ้สเปรย์ดับกลิ่นกาย แพ้อะไรก็ตามครีมทารักแร้เนี่ยนะคะ แล้วมันเกิดการผื่นแดงคัน เราหยุดทุกอย่างแล้วให้เราเนี่ยรักษาก่อน รักษายังไงจริง ๆ แนะนำเลยมาพบแพทย์ดีกว่านะคะ การรักษาก็คือเราจะทายาในกลุ่มของครีมสเตียรอยด์ยังไงก็ต้องใช้นะคะ แต่ว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ต่ำเพราะว่าผิวตรงรักแร้เป็นผิวที่อ่อนบาง อ่อนบางพอๆกับผิวที่หน้าที่หนังตาเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังใช้สเตียรอยด์แบบอ่อน ทาไปนะคะ ประมาณคือถ้ารักษาถูกต้องอะประมาณ 7 วันก็หายแล้วล่ะนะ แล้วก็พอหายแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่ควรจะใช้ต่อไปก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันสำหรับตรงรักแร้เนี่ย คือสิ่งสำคัญเลยคุณดูอะที่มันจะไม่ทำให้เกิดการแพ้อะก็คือพวกกลุ่มน้ำหอมที่ใส่เข้าไป คือผลิตภัณฑ์ไหนที่เราดมมันเป็นกลิ่นหอมๆมันก็มีน้ำหอมหมดอะอันนี้ก็ระวัง แล้วก็มีกลุ่มของแอลกอฮอล์เพราะการใช้แอลกอฮอล์ทาบริเวณรักแร้บ่อยๆ มันจะยิ่งทำให้แห้งพอแห้งผิวมันก็ลอกแล้วเกิดการคันได้นั่นเอง ในช่วงระหว่างที่เกิดผื่นนะคะนะไม่ใช้แอลกอฮอล์เช็ด ไม่ใช้เบตาดีนเช็ด บางคนไปหาเจนเชียนไวโอเลตสีไอสีม่วงๆ ไปเอาเบตาดีนมาทายาเขียวยาเหลืองอะไรก็ไม่รู้ ยิ่งทำให้ผิวเปิงผิวลอกเข้าไปใหญ่เลย เพราะมันไม่ได้มีการมีเชื้อโรคอะไรเราไปเช็ดแบบกลัวไม่สะอาด โอ้โห ลอกเลยหลุดบางคนผิวหลุดออกมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นระวังเนี่ยกรดผลไม้เท่าไหร่ระวังนะคะ ไม่แนะนำว่าจะใช้ผิวต้องแข็งแรงก่อน คือเป็นผิวปกติ ถึงจะใช้ในกลุ่มผลัดเซลล์ผิวได้ และกลุ่มผลัดเซลล์ผิวนำมาใช้กับรักแร้ก็ไม่ต้องใช้ทุกวัน อันนี้หมอย้ำไม่ใช้ทุกวัน สมมติอยากจะรักแร้ขาวผลัดเซลล์ผิว อาทิตย์ละครั้งพอนะ ไอ้กรดผลไม้อยากจะผลัดเซลล์ผิวมาร์กเมิร์กอะไร อาทิตย์ละครั้งพอนะทุกคนนะ